สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น EB-X14 นะครับนี่คือ Epson โปรเจคเตอร์ EB-X14 นะครับ ตามสเปคนะครับความสว่าง 3,000 ลูเมนนะครับ Contrast Ratio 3,000 ต่อ 1 ความละเอียด 1024 x 768 หรือว่า XGA นะครับสภาพเครื่องมือ 2 ก็ยังคงสวยงามนะครับคุณผู้ชมครับผมเสียบปลั๊กไว้แล้วเดี๋ยวจะมาทำการทดสอบให้ทุกท่านได้ดูได้ชมนะครับหน้าเลนก็ปิดไว้อยู่ก็เปิดนะครับฝั่งนี้คือเปิดเลื่อนมาเลยครับ ปึ๊บเปิดเลนเรียบร้อยเตรียมความพร้อมที่จะทำการ ทดสอบเจ้า Epson EB-X14 3,000 ลูเมนให้ทุกท่านได้ดูได้ชมครับเปิดเครื่องเลยครับปึ๊บ วันนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับทดสอบกับจอ100 นิ้วนะครับคุณผู้ชมครับ ทดสอบกับจอ100 นิ้วนะครับตั้งจอก็เอียงๆหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับเปิดขึ้นมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะลองขานะครับลอง ตั้งให้มันสูงขึ้นนะครับเพราะว่าผมดูที่จอแล้วเห็นไหมครับมันไม่ตรงกลางนะครับเดี๋ยวผมจะปรับตรงนี้นะครับที่ปรับ ขาที่ปรับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับให้มันกลางๆขึ้นมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวมันก็จะกลางนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้มันกลางๆนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะกลางสักหน่อยหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวจะปรับโฟกัสนะครับ เดี๋ยวกดดูที่เมนูขึ้นมานะครับเดี๋ยวปรับโฟกัสนะครับ ปรับโฟกัสความใหญ่เล็กนะครับอันนี้ใหญ่นะครับมาให้มันใหญ่ๆนะครับให้มันเต็มจอแล้วก็ ปรับโฟกัสให้ตัวหนังสือมันชัดนะครับ นี่ครับชัดแล้วนะครับเดี๋ยว นี่นะครับชัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับทดสอบฉายภาพยนตร์ดูนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบคลิปกันนะครับว่า ความแจ่มความสว่างนั้นจะคมชัดดีสักแค่ไหนนะครับคุณผู้ชมครับ ไปกันเลยครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ดูครับ3,000 ลูเมนครับของ Epson นะครับโอ้โหสุดยอดเลยครับคุณผู้ชมครับแจ่มสว่างสุดๆครับดูครับ คุณผู้ชมเอ้ย สุดยอดนะครับนี่คือ Epson EB-X14 ครับ 3,000 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับดูครับ สุดยอดในความแจ่มสุดยอดในความสว่างนะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับ โอ้โห เดี๋ยวผมจะปรับลงมาอีกนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาต ปรับนะครับให้มันต่ำลงมาอีกนิดหนึ่งมันสูงเกินไปนะครับ นี่ครับมาแล้ว นี่ครับมาแล้วครับต่ำลงมาพอดีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่คือผลงานของ Epson EB-X14 นะครับ 3,000 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับสุดยอดในความแจ่มสุดยอดในความสว่างนะครับคุณผู้ชมไปดูใกล้ๆกันเลยครับโอ้โหผมนึกว่าผมดูทีวี LED จอยักษ์นะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับตัวนี้ นี่คือ Epson EB-X14 ครับความสว่าง 3,000 ลูเมนครับซึ่ง Sisaket Channel กำลังทำการทดสอบนะครับให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ ดูครับดูภาพครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเจ้า Epson ตัวนี้นะครับ Sisaket Channel เสนอขายในราคา 8,500 บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ